ครับ สวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นทริปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวใกล้กรุงเทพอีกเช่นเคยนะครับ นะวันนี้เราก็จะมาวิ่งเที่ยวกันที่เส้นบางปูเหมือนเดิมนะครับ เขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผมจะพา เพื่อนๆไปจุดชมวิวนะครับ ลับๆนะฮะที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับนะฮะนอกจากสถานตากอากาศบางปูแล้วก็ยังมีจุดชมวิวอีกหลายๆที่ที่คล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าของผมจะลับขนาดไหน เอาไว้เผื่อเพื่อนๆมานะฮะ นี่นะครับ เลี้ยวเข้าวัดลาดบำรุงนะครับเนี่ยซอยวัดลาดบำรุงนะครับ เทศบาลบางปูซอยหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับอ่า ตรงเข้าไปเลยครับ อ่า โอ้เลี้ยวเข้าวัดเหรอ หรือให้เลี้ยวอ้อมอ๋อพอถึงหน้าวัดนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็วิ่งตามทางไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ ไว้เพื่อนๆมาครับยามเย็นนะฮะ ขับเหมือนแบบว่าหาที่ให้เพื่อนๆมาขี่รถเล่นพาเพื่อนพาฝูงพาแฟนมา ขับรถเล่นมาเที่ยวชมวิวกินลมดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ นะ ขับเข้ามาประมาณ เจ็ดร้อยเมตรนะครับนะฮะจากตะปากทางนะครับเข้าไปจนถึงศาลากลางน้ำเลยนะฮะ อืม เราต้องขึ้นนี่นะรู้สึก หรือไง ใช่ใช่เราต้องขึ้นสะพานตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าเข้าได้สองซอยนะครับ น่าจะซอยร้อยยี่สิบได้ด้วยนะฮะซอยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสี่เนี่ยแหละนะฮะ นะฮะที่เป็นซอยคู่กันผมไม่แน่ใจว่าต้นทางมันจะเป็นซอยร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวขาออกจะ ชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้ว น่าจะเอารถขึ้นไปไม่ได้เหมือนเดิมแหละ ครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ศาลากลางน้ำตาเจี่ยนะครับ นี่ มีวิวบ้านร้างด้วย ตรงนี้ไม่มีนกนะครับ แปลกนะอยู่ใกล้ๆกันสามกิโลไม่มีนกแล้ว
ที่กระทรวง
กล้าขับรถขึ้นมาไหม
ตรงนู้นตรงนู้นคือที่เราไปเมื่อกี้
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นหมายลับๆนะครับ แต่ว่าถนนเล็กไปนิดนึงนะดูดิ
ขึ้นไม่ได้
ถนนถนนพอดีแทบจะพอดีคนเลยดูขาผมนี่นะ เนี่ย <laughs> พอดีตัวเป๊ะๆเลยอ่ะ
เดินได้อย่างเดียวรถเข้าไม่ได้
เออ เดินได้อย่างเดียวนะครับ รถขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้วนะฮะตรงนี้ ก็เป็นวิวชมพระอาทิตย์ตกอีกที่หนึ่งนะครับนะ ว่า วันนี้ลมดีนะฮะ เย็น นะครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านแถวนี้ก็ประมงกันนะหาปลาหาหอยกันนะครับ นะฮะ พาเพื่อนๆมาดูสะพานนะเดิน ระยะทางบนสะพานนี้ก็โอ้โหเป็น สองสามร้อยเมตรเลยนะที่ผมจากสายตาเนี่ยนะฮะการเดินมาเนี่ยนะครับ เหนื่อยนิดหน่อยนะลมเย็นลมเย็นมากเลย ก็เหมาะกับมาเดินเล่นขับรถเล่นๆใกล้กรุงเทพมาชิวๆนะครับ นะฮะ เมื่อก่อนเขาก็มีไฟประดับนะ ตอนนี้ก็คือไฟไม่มีแล้ว นะครับ ใช่ อันนี้ก็คือศาลากลางน้ำตาเจี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใครเป็นคนทำเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลผมจะเอาใส่ไว้ในคลิปนะครับ วันนี้เราก็มากับเพื่อนเอกเหมือนเดิมนะครับ มาหลายวันเลยเนี่ยเราเนี่ยมาทุกอาทิตย์เลยอ่ะดูแล้วอ่ะ
โอ้หลาย หลายอาทิตย์แล้วเนี่ยดูท่าทางแล้ว
เออ มาทุกอาทิตย์เลยอ่ะโอ้โห
ท่าทางจะอยู่สักสองเดือนอ่ะ
เออ เป็นไงรู้สึกว่าวันนี้ มาเที่ยวใกล้กรุงเทพใช้ค่าน้ำมันไปไม่เท่าไหร่เลยใช่ไหม
ร้อยแปดสิบก็ยังเหลืออยู่นะ
ยังจะไปได้อีกหลายที่นะ
ยังไปได้ยังไปได้ร้อยแปดสิบเองนะ
ยุคยุคนี้น้ำมันแพงอย่าไปไหนไกลเลยครับนะ วันนี้พามาเหมือนแบบพามาเชือดนิ่มๆนะฮะให้รู้ว่าการเดินทางแบบร้อนๆเป็นไงแล้วก็ ไม่มีกล่องให้พิงก็เป็นไงนะ <laughs> นี่ก็สั่ง
สั่งแล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งสั่งเรียบร้อยแล้วคลิป
ประมาณวันที่ยี่สิบได้
เออ ป้ายยาไปเรียบร้อยนะครับทัวริงนะครับ ไหน
นั่นน่ะเกาะอยู่บนหินนะสองตัวนี่ตัวนี่ตัว หน้าตัวดำๆน่ะ
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเห็นแตะนก
ตัวเล็กอ่ะนั่นน่ะที่นั่นน่ะกำลังจะลงน้ำไปอ่ะเห็นไหมตรง
อันนี้นกกางเขน แง่ปตีนอ่ะ
เนี่ยที่ขอนไม้มันไล่เข้ามาเนี่ยน่ะกำลังไต่ขึ้นมา
อืม ดำดำเหรอ
เนี่ยกำลังไต่ขึ้นมาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอยู่บนอยู่บนไอ้เนี่ยละอยู่บนหินละ
เฮ้ยลงไปเลยเหรอ เฮ้ยทำเพื่อคนดูขนาดนั้นเลยเหรอ หยิบปะหยิบ
เออนั่นนั่นนั่นเกาะไม้อยู่นั่นน่ะ
นั่นนั่นน่ะอ่าอยู่เกาะอยู่บนไม้ละ
งอบนไม้
เนี่ยอยู่บนขอนไม้อ่ะ
ขอนไม้ไหนอะ
เนี่ยขอนไม้ที่ว่าอยู่เนี่ย ไปแล้ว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 
เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วตัวเล็กนิดเดียวเอง
เนี่ยเนี่ยว่ายออกไปแล้วว่าย
ตัวเล็กนิดเดียว
ว่ายออกไปแล้วว่ายออกไปแล้ว
เออ
น้ำพัดเข้ามา ก็จะกลับบ้าน
โอเค เดี๋ยวเราก็ลาเพื่อนๆไปด้วยภาพปาตีนนะครับ <laughs> โอเค โอเคหยอกหยอกนะอย่าโกรธนะครับนะแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอนายเอกเหมือนเดิมนะฮะ
ล้อหมุนออนทัวร์
โอเค